สไตล์ชุดญี่ปุ่นเลยเตเป็นไง
สไตล์ไทยในสไตล์ไทยแท้เลย
เหรอ
นะครับเป็นเป็นญี่ปุ่นครับเพราะวันนี้มา Japan Expo ครับผม ใช่ก็ดิวเพิ่งมาครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ใช่ แต่ว่าเคยมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว
อ๋อเออดิวมาในฐานะผู้ร่วมงานมาก่อนอ่ะ
มาเดินเล่นครับ ตอนเด็กๆมาบ่อย
เด็กคือเด็กมัธยมเลยปะหรือเด็กแบบประถมเลย
มัธยมครับ
อ๋อมันมันมีมานานมากใช่ไหมงานนี้
เออมีนี่ปีที่เก้าแล้วนี่ปีที่เก้าแล้ว
เอาปีที่เก้า
มัธยมมัธยม
ปีหน้าปีที่สิบ
เก้าอ๋อเก้าพี่ก็อยู่มหาลัยไปแล้วก็เลย
เออเต้มากี่ปีแล้วลูก
<laughs> ถ้าถ้าในฐานะอ่าอย่างนี้มาสามปีแล้วครับผมใช่
อ่าฮะ ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่มีรางวัลให้แล้ววันนี้เพิ่งมาร้องเพลงแล้วก็
เออ
อ่ามาเล่นเกมกับดิว
เออ
นะครับ
อะไรเกี่ยวกับดิว
เออ
ใช่ครับ
เกมด้วย
ที่จริงแล้วเราก็เคยได้ไปทำงานที่ญี่ปุ่นหลายๆครั้งบ่อยมากเลยกับการไปทำงานที่ญี่ปุ่นเป็นไงบ้างเต
ใช่ก็จริงๆทั้งสองคนแหละแต่ว่าทั้งอ่า จี เอ็ม ที วี อ่ะมีแบบน้องๆแล้วก็พวกเราได้ไปทำงานกับที่ญี่ปุ่นบ่อยอะไรเงี้ยก็จะมีความแบบแล้วอีกอย่างเด็กๆค่ายเราก็มีความอ่านการ์ตูนมังงะญี่ปุ่นเสพอะไรญี่ปุ่นเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะมีความเหมือนแบบ absorb วัฒนธรรมญี่ปุ่นบางอย่างมาหลายอย่างพอได้มาร่วมงานพวกนี้เราก็จะมีความแบบเออความอินความอะไรเงี้ยอย่างดิวแบบเป็นแบบเป็นคอการ์ตูนเลยนะดูแบบ
จริง
เพิ่งให้ดิวแนะนำมังงะให้แอนิเมชันใช่
อันนี้ไงจะถามดิวอยู่เนี่ยแหละอ่ะดิวเป็นไงบ้างฮะ
เป็นไงบ้าง
เออกับการทำงาน
ไม่หมายถึงการ์ตูน
หมายถึงการทำงานการการ์ตูนด้วยอะไรด้วย
เออ
อ๋อการทำงานก็อย่างที่พี่เตบอกครับ
ญี่ปุ่น
พวกเราก็มีความอินแล้วก็อืมเกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นหลาย ๆ อย่าง เช่นแบบว่ามันก็มีหลาย ๆ ซีรีส์หลาย ๆ โปรเจกต์ที่เป็นรีเมคจากการ์ตูนญี่ปุ่นมาเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พี่เตเล่นอยู่ใช่ไหมแล้วก็เรื่องของ
ใช่เชอรี่ เชอรี่เมจิก
เอฟ โฟร์ Thailand ด้วย
อ่า
อ๋อเออใช่โฟก็ก็มีเออเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นเป็นเป็นมังงะมาก่อนเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเด็กๆเราก่อนที่จะเข้าวงการเราก็อ่านการ์ตูนกันเยอะดูการ์ตูนกันเยอะอะไรเงี้ยครับ
ไอ้โปรเจกต์แล้ว
มังงะที่ชอบเรื่องอะไรบ้างคะดิวที่อยากแนะนำ
Death Note ครับ
เย็นโน้ต
เขียนเขียนเลย
ชอบชอบเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยจะมีความ
เออ อ่า
dark dark หน่อย แต่ถ้าตอนเด็กก็จะชอบอีกแบบนะ
อ่า
อืม
อืม อย่างตอนเด็กมาเดินดูผมก็ซื้อการ์ตูนมันจะมีแบบ เป็นการ์ตูนที่ขายรวมเล่มที่งาน Japan Expo อะครับ แล้วก็เอ่อไม่ว่าจะซื้อตัวของเล่นกันดั้มอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยอ๋อแต่เราดูคนละภาคกัน ชอบดูดิวดูภาคอะไรนะ
หมายถึงเรื่องอะไรครับ
กันดั้ม
กันดั้มดูดูหลายภาคครับ
หลายภาคใช่ปะ
คุยกันเองนะ เออ
ใช่ใช่
แล้วพี่เตดูภาคอะไรนะ
อ่าพี่ดูดู
อ่าซีดกันดั้มซีด
โอ้ยผมดูซิผมชอบ Double O มากที่สุด
เออมีคนบอกเดี๋ยวมันโอหนุกยังไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวไปดูก่อน
อ่า
อ่า
นี่แฟนแฟนคลับของเราสองคนก็เป็นคนญี่ปุ่นเยอะมากเหมือนกันนะ
ใช่ครับก็เนี่ยวันนี้ที่ที่หน้าข้างหน้าก็มีคนญี่ปุ่นมา
ใช่ อ่า
มายืนใบ้คำตอบ ข้อที่เป็นคำถามเกี่ยวกับญี่ปุ่นเยอะมากเลยครับ
แต่มีใบผิดนะ
แต่แต่แต่ใบ้แต่ตอบเออแต่เขาใบ้ผิดใช่ปะ
เราดูเราเราอยู่ต้องอยู่
เออมีมีใบผิดด้วย มันยากมันยากครับ
เออ
ครับผม
แต่ผลงานล่าสุดของเตนี่ก็คือเอามาจากมังงะญี่ปุ่นเลยที่เมจิ
ใช่ครับ ใช่เป็นเป็นมังงะเขาเรียกว่ามังงะ adaptation ครับก็คือแบบอ่าแปลงบทมาจากมังงะญี่ปุ่นครับผม
เป็นไงบ้างกระแสตอบรับค่อนข้างดีทีเดียวดีมากด้วย
ดีครับผมก็เนี่ยก็ตอนนี้ อี พี แปดแล้วครับเรื่องก็แบบเหมือนแบบเออก็เป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มาดูว่าเอ่อต่อไปจะอีกสี่ อี พี มันจะแบบ มีเขาเรียกว่า ความสัมพันธ์ในในรูปแบบแฟนเนี่ยมันจะดำเนินไปยังไง เพราะทั้งสองคนรู้สึกว่ามีแต่คนบอกเขาเป็นคนแบบ caring ทั้งคู่เข้าอกเข้าใจทั้งคู่อะไรเงี้ยไม่รู้จะมีปัญหากันได้ยังไงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าแบบเออจะมีอะไรมาท้าทายความสัมพันธ์คู่ของของอาชีกับกาลันครับ
เหมือนความหวานมันพุ่งขึ้นทุก อี พี เลยยิ่งพอเป็นแฟนแล้ว
อ่ะใช่ครับ ครับไม่ใช่น้ำตาครับเป็นขันทศกรครับครับ
อ่ะ
มันหวานเกิน
เออ แล้วมันจะพุ่งขึ้นแค่ไหนคะจาก อี พี ที่
อ่า อ่าก็ อี พี แรกๆมันเป็นหวานแบบ แบบคลั่งรักแบบที่เขายังไม่ยังไม่ได้เป็นของเรายังไม่ได้เป็นแฟนกันแต่ตอนนี้พอเป็นแฟนก็จะเป็นอีกอีกแบบหนึ่งก็เดี๋ยวคอยดูครับมันมันหวานคนละ คนละแบบเหมือน feel น้ำตาลทรายกับน้ำตาลโตนดก็รสชาติไม่เหมือนกัน
อ่า
ต้องรอดูว่ามันจะเป็นหวานแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ความอุปความความมีอุปสรรคก็เข้ามา
น่าจะโดน
อะไรนะครับ
อุปสรรคก็เข้ามาเหมือนกัน
ไม่แน่ใจครับต้องคอยดูครับแต่เขาบอก อี พี เก้าจะสนุกครับมีแต่คนบอกก็เดี๋ยวต้องรอติดตามครับ
ตอนนี้เหลืออีกสี่ อี พี ถูกไหม
เหลือสี่ อี พี จบครับ
สี่ อี พี สุดท้ายสี่ อี พี ที่จะเหลือนี่จะเป็นไงฮะรสชาติมันจะเป็นยังไงหวานหรือว่าอะไรมากกว่ากัน
มีมีหลายอมนะอมหวานอมฝาดอม
ผมฟัง
<laughs> อม
หวาน
ขมบ้าง
อมทุกข์
อมอม
อ๋อมีหมดเลย
อมทุกข์คือตอนนี้
อมจันทร์
พูดเล่นครับพูดเล่นตอนนี้มีความสุขครับสัมภาษณ์สัมภาษณ์มีความสุขดี
โอเค
อ่า ที่เป็นไงบ้างที่ไม่ได้มีโอกาสได้ดูผลงานกันไหมฮะ
ก็เห็นเห็นผ่านในทวิตเตอร์หรือว่าเป็น short cut สั้นๆยังไม่ได้ดูเต็มๆอะไรอย่างเงี้ย
เห็นผ่านเพราะเรา retweet ไม่หยุดเลยดิวบอกโอ๊ยไม่น่า follow อีกคนนี้เลย
ไม่ก็เห็นในทวิตเยอะแต่ว่าอุ้ยดูตื่นเต้นนะพี่เตเป็นแบบเหมือนบอสใช่ไหม
เออ เป็นเป็นตัวท็อปครับเป็นเซลล์ตัวท็อป
เอองั้นดูน่าดูเนาะเออเขาดูเป็นเซลล์ตัวท็อป
ต้องดูแล้วแหละเขาจะจบแล้วอีกสี่ อี พี
อาจจะจบแล้วเหรอ
จะจบแล้วอีกสี่ อีพีจบ
เฮ้ย เออเดี๋ยวผมไปตามดู มันพี่เป็น character ดุป่ะนะ
ไม่เป็นอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นอบอุ่น
ดูดุ อ๋อเป็นสายอบอุ่นแล้วพี่นิวเป็น
เป็นสาวอบอุ่นใจดี
พนักงานใหม่ใช่ไหม
เป็นเป็นเข้ามาพร้อมกันแต่นิวเป็นสายแบบเออเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นเออ
อ๋อ
เป็นเขาเรียกอยู่เงียบๆถ้าเป็นนักเรียนในห้องก็เป็นคนที่แบบเหมือนแบบ
เด็กเรียนเหรอ
เออเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะเป็นคนที่คนมองมองไม่เห็นนะคนตัวเล็กๆในห้องอะไรอย่างเงี้ยเออตัวเล็กตัวน้อย
เด็กตัว ส่วนพี่คือออร่าเจิดจ้ากระจับอ๋อสปอตไลท์จับหมด
เป็นเป็นแบบสปอตไลท์สปอตไลท์ยิงมาไม่หยุดใช่
ถึงเข้ามาใหม่
อันนี้ในเรื่องนะครับในเรื่อง
อ๋อถึงเข้า ติด character หรือเปล่า
เออเหมือนเหมือนที่เอ่อมีคุณแม่ไปออกรายการอะไรเงี้ย
แม่ดิวหรือแม่เตนะครับ
แม่
แม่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 พี่ปะ
แม่เต อ๋อแม่เต
อ๋อแม่ผมยังไม่ได้ออกนะ
แม่ไม่หมดไม่หมดยังไม่ออกนะ
ใช่ ไม่มีไม่มี แม่แม่
ทุกคนแซวว่าเพิ่งเจอเพิ่งเจอเห็นแม่น้องเตแล้วคือเหมือนมาก
คล้ายๆครับใช่ก็จะมีความจุดคล้ายคือตรงนี้แหละครับ
ลูกไม้ตกใต้ต้นเลย
อะไรนะครับ
ลูกไม้ตกใต้ต้นเลย
คล้ายๆแม่เขาก็จะมีความเนี่ยแหละครับเขาเรียกความแบบ ประมวลผลช้าเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าไม่ใช่ยังไงเดียวความแบบ เอ่อ โกะมั้งไม่รู้ว่าเออประมาณอย่างนั้นอยู่ครับใช่
น่ารัก แต่ว่าแต่ว่าคือนิวก็คือเพิ่งเจอคุณแม่เตครั้งแรก
ไม่ครับเคยเจอสองสามทีแล้วครับ
อ๋อแต่ก็เรียกพี่
ครับ เอ่อเรื่องเขาแซวใช่ครับก็เรียกแม่ปกติแหละแต่ว่าแต่ว่านะเขาแซวเลยเรียกพี่หมูเลยเพราะว่าเหมือนแบบนิวชอบแซวว่าแม่ดูเด็กอยู่อะไรเงี้ยก็แม่แม่แบบแม่หกสิบสองแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ของเตพาแม่มาทำกับข้าว
ใช่
แต่ก็คือเเราได้กินข้าวกับแม่บ่อยๆ
ไม่ค่อยครับแม่เป็นสาย working woman มากกว่าก็เลย
แสดงว่าเตรียมของพร้อมเลยก่อนที่จะมาออกรายการ
แม่แม่คืออยู่คนละบ้านกับแม่แต่แม่บอกว่าแม่ซ้อมที่บ้านครับแม่กลัวทำไม่อร่อยครับ แม่เลยซ้อมแบบซ้อมมือก่อนมา
เราต้อง keep look ไหมเวลาออกรายการกับแม่
เออมันจะมีความเก๊ๆเพราะเออนั่นแหละนิดนึงเพราะว่า เด็กๆเราเป็นเด็กใสเด็กเรียบร้อยไงเด็กไม่นึกออกปะแล้วเราจะมาเล่นแบบเป็นตลกโปกฮาเราก็จะอายๆแม่นิดนึงอะไรเงี้ยใช่
อ่าก็เลย keep look นิดหนึ่ง
<laughs> นิดนึงครับนิดนึง
ที่จริงแล้วเวลาทำงานครั้งเวลาทำงานกับแม่นี่ความรู้สึกเราเป็นยังไง
อะไรนะครับ
เวลาทำงานกับแม่ความรู้สึกเราเป็นยังไง เออ
ดีนะคือแม่แม่เกษียณแล้วไงแล้วแม่มีช่วงแรกแม่ก็จะแบบไม่มีอะไรทำแม่ก็จะเหงาเหงาหน่อยอะไรเงี้ยพอชวนแม่บอกการแม่ก็จะตอนแรกแม่จะเหมือนแม่ขี้อายเหมือนแม่กลัวกล้องอะไรเงี้ย แบบสองสามครั้งแรกแม่ก็จะเกรงมากแต่แบบพอตอนนี้เริ่มเริ่มชินแล้วแม่ก็จะถามว่าเมื่อไหร่มีรายการให้แม่ออกอีก <laughs> เริ่มละเริ่มอยากออกอะไรแต่ก่อนจะแบบไม่เอาแล้วจะทำยังไงเหมือนแบบไม่ไม่ยอมไม่ค่อยอยากออกตอนแรกๆเลยฮะแต่หลังๆคือแบบอ่ะพอแบบเหมือนพออยู่ว่างเยอะๆเขาก็จะแบบเอออยากหาอะไรทำแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่าแล้วเดี๋ยว อ่ะครับมาครับปีนี้ปีนี้จะมี
เออใช่
ครับ อ๋อเออก็สนุกดีครับ
อันนี้คือไปเที่ยวหรือไปทำงานดีไปฝรั่งเศส
อ๋อ
ไป
เนี่ย
ไปทำงานไปทำงาน
ทำงาน
อ่าไปทำงานยังไงเออ
ไปไปไป ไปไปร่วมแบบแฟชั่นโชว์อะไรอย่างเงี้ย
ใช
อ่า
่
ครับก็ความจริงก็เคยไปแล้วแต่ว่าตอนนั้นเป็นแค่หมายถึงยังไม่ถึงกับแฟชั่นโชว์อะไรอย่างเงี้ยครั้งนี้ก็ไปก็รู้สึกว่าตื่นเต้นกว่าเดิมเพราะว่ามันจะมีความแบบ
อ่า
จัดในที่ที่มันใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หนาวมีหิมะด้วยครับแล้วก็เจอแฟนๆ
ไปมาแล้วรอบนึงก็เลยขิงพี่เตว่าเนี่ยไปครั้งที่สองใช่ป่ะ
สนุกดี
เคยเคยมาแล้ว
ไม่ไปครั้ง
ไม่แต่ดิวเขาเป็นดิวเป็นเจ้าพ่อแฟชั่นอยู่แล้วคืออันนี้
เมื่อกี้เหรอครับ
อ่าดิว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 เขาสายแฟร์อ่า
เขาไปหลายเขาทำงานหลายแบรนด์ใช่สายแฟร์
ขอบคุณครับ
อ่า เป็นไงบ้างกับการทำงานณจุดนั้นดิว
เอา ก็ความ
พอมันใหญ่ขึ้นแล้วอะไรเงี้ย
ความจริงมันเป็น ยอมยอมรับว่ามันเป็นแบบเวลาทำงานแฟชั่นมันจะมีสังคมงานที่แปลกนิดนึงครับเพราะว่าเกิดเหมือนแบบเขาจะไม่ได้ให้เราทำอะไรแบบหมายถึงเออไปร้องเพลงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือแค่ใส่ชุดร่วมงานแล้วก็ทำความรู้จักคนในงานมันก็จะเป็นแบบ
เลคเชอร์
เหมือนความสบายแต่ว่ามันก็จะมีความยากตรงนั้นเช่นแบบว่าเราจะต้อง
อืม
เป็นใช่ไหม
อืมกินชื่อ
อ่าเราเราจะต้อง present ชุดให้ให้เหมือนแบบว่าคือชุดเนี้ยมันจะเป็น final look ของเขาแล้วเราก็ต้องพูดคุยกับคนข้างๆเพราะว่ามันจะมีความแบบว่าดูแฟชั่นโชว์ข้างๆก็จะเป็นแบบคนจากหลายๆประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอ่อพูดคุยทำความรู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็ไปก็เก่ง
อืม อืม
ล่าสุดก็เก่งน้อยลง แต่ยังเก่งอยู่
นี่เตต้องฟังเลยเพราะว่าดิวถือว่าเป็นรุ่นพี่ในวงการแฟชั่นเมื่อกี้ต้องต้องคอยเลคเชอร์อยู่ว่าดิวสอนอะไรเพราะว่า
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น
<laughs> ไม่เพราะอันนี้ดิวถือว่าแบบเขาไปมาบ่อยไงเราก็ต้องแบบ
อ๋อครับ
เราก็ต้องเออฟังคำแนะนำจากรุ่นพี่ในวงการแฟชั่นอะไรเงี้ย
แสดงว่าเรากำลังจะก้าวเข้าสู่วงการ
เขา ก้าวแล้วคน
ก่อนอื่นอะ
นี่เตเพิ่งไป
นั้นเขาก้าวแล้ว
ถ้าจะเข้าสู่วงการแฟชั่นต้องมองหน้าดิวในระดับเดียวกันให้ได้ก่อนตอนนี้เป็นอย่างนี้อยู่อะ
มา ไม่แต่ว่าเวลาไปร่วมงานเขานั่งครับ
เอาคนหน้า
มันจะระดับเดียวกัน จริงๆ
อ่ะฟังงานของดิว
ครับผม
ปีปีนี้ดิวจะมีงานอะไรบ้างอ่ะดิวโปรเจกต์
ครับความจริงก็มีเรื่องเพราะเธอคือรักแรกครับที่เล่นกับน้องพีมยังไงก็ on เร็วๆนี้แน่นอนแล้วก็ยังไงก็ติดตามติดตาม จี เอ็ม ที วี Plus สองนะครับแล้วก็มีอะไรอีกนะ ยังยังไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวมีแล้วจะมาบอก
โอเค
อืมยังไม่มี
ได้ครับ แล้วก็ติดตามผลงานแฟชั่นของดิวผ่าน Instagram ของดิวนะครับ
อ่า
อ่าครับติดตาม
ดิวเจสุครับ
ผ่านไอจีก็ได้
แล้วแฟชั่นของแฟชั่นของเตล่ะ
ก็อันตะวัน underscore V ครับ
อ่า
เออ
ครับผมก็แล้วฝาก Cherry Magic ด้วยครับ อีก สี่ ตอนนะครับ ฝากด้วยครับ
มาซื้อกันด้วยนะนักข่าว
ได้เลย
ครับผมแล้วก็ฝากเอ่อมี จี เอ็ม ที วี Happy Weekend นะครับ ปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็อ่าขนดกครับ ขน จี เอ็ม ที วี ไป ยี่สิบ กว่าคนครับ
เลิศเลยค่ะ
ครับฝากติดตามด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะถ่ายรูป
ครับ
วันนี้พี่เตมีคอนเทนต์นะ ถ่ายรูปมองกล้องทีละกล้องแล้วลูกมองกล้อง
พักบ้าง